ชานมไข่มุก แค่ได้ยินชื่อก็อยากเดินออกไปซื้อแก้วหนึ่งแล้วใช่ไหม เครื่องดื่มหวานหอม มีไข่มุกหนึบหนับให้เคี้ยวเพลิน เป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น และคนทำงานที่อยากหาของหวานเย็นๆ ดื่มให้สดชื่นระหว่างวัน แต่รู้ไหมว่าแก้วเดียวที่แสนจะอร่อยนี้ อาจกำลังทำร้ายร่างกายคุณอยู่เงียบๆ โดยเฉพาะในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดที่หลายคนมองข้ามไป วันนี้เราจะพาไปรู้ลึกรู้จริง ว่าชานมไข่มุกมีผลกับน้ำตาลในเลือดอย่างไร และทำไมแค่เปลี่ยนวิธีกินนิดเดียว ถึงช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้แบบไม่น่าเชื่อ เริ่มจากการดูส่วนประกอบของชานมไข่มุกก่อน ในหนึ่งแก้วทั่วไปมักจะมี ชานม หรือบางร้านใช้นมข้นหวาน นมข้นจืด หรือครีมเทียม น้ำเชื่อมหวานจัดใส่มาเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ไข่มุก ซึ่งทำจากแป้งมันสำปะหลังเคี่ยวกับน้ำตาล และบางทีอาจมีท็อปปิ้งอื่น ๆ อย่าง brown sugar คาราเมล วิปครีมระลอย รวมแล้ว 1 แก้วอาจให้พลังงานสูงถึง 300-500 กิโลแคลอรี่ และมีน้ำตาลมากถึง 8-12 ช้อนชา ทั้งที่องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาต่อวัน แล้วร่างกายเรารับมือกับสิ่งนี้ยังไง เมื่อดื่มชานมเข้าไป น้ำตาลในเครื่องดื่มจะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงภายในไม่กี่นาที ตับอ่อนจะหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อช่วยนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ไปใช้เป็นพลังงาน แต่ถ้าน้ำตาลมากเกินไป ร่างกายจะเริ่มมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ไม่เพียงแค่นั้น การดื่มเครื่องดื่มหวานจัดแบบนี้เป็นประจำยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคอื่น ๆ เช่น ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคตับจากไขมันสะสม และภาวะอ้วนลงพุงที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย และที่สำคัญที่สุดคืออาการตกหวบของน้ำตาล หลังจากที่ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาเยอะ ระดับน้ำตาลจะลดลงอย่างรวดเร็วทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย ง่วงนอน หงุดหงิด หรือหิวอีกภายในเวลาอันสั้น ซึ่งจะยิ่งทำให้เรากลับไปกินของหวานซ้ำอีกครั้ง เป็นวงจรที่อันตรายอย่างยิ่ง แล้วเราจะเลิกดื่มชานมได้ไหม คำตอบคือไม่จำเป็นต้องเลิกดื่มเลยค่ะ แต่เราควรดื่มอย่างรู้ตัวและเลือกอย่างฉลาดมากกว่า นี่คือเทคนิคง่ายๆ ที่มีนาอยากแนะนำ 1. เลือกระดับความหวานให้น้อยลงจาก 100%เหลือแค่ 25%หรือ 0%ถ้าได้ 2. ขอไม่ใส่ไข่มุก หรือเปลี่ยนเป็นท็อปปิ้งที่มีน้ำตาลน้อย เช่น เจลลี่หญ้าหวาน 3. เลือกชาที่ไม่มีครีมเทียม เพราะครีมเทียมมีไขมันทรานส์และน้ำตาลแฝง 4. ดื่มหลังมื้ออาหาร ช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลช้าลงไม่พุ่งเร็ว 5. ดื่มช้าๆ เพื่อให้ร่างกายมีเวลาปรับระดับน้ำตาลอย่างสมดุล 6. เลือกดื่มสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง แทนที่จะดื่มทุกวัน 7. ดื่มน้ำเปล่าตามหลัง เพื่อช่วยให้ร่างกายขับน้ำตาลส่วนเกินออก 8. อย่าดื่มตอนหิวจัด เพราะจะยิ่งทำให้ระดับน้ำตาลสวิงแรงขึ้น บางคนอาจสงสัยว่า แล้วชานมแบบน้ำตาลทรายแดง หรือใช้น้ำผึ้งแทนดีกว่าหรือเปล่า คำตอบคือไม่ต่างกันมากนัก เพราะร่างกายมองว่าน้ำตาลทุกประเภทคือน้ำตาลเหมือนกัน ไม่ว่าจะมาจากน้ำผึ้ง น้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าว หรือแม้แต่น้ำตาลทรายแดง ล้วนแล้วแต่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆ คือความรู้สึกว่าเรากำลังเลือกสิ่งที่ดูดี แต่มันก็ยังเป็นน้ำตาลอยู่ดี นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำอีกอย่างที่สำคัญมากคือ การฟังร่างกายตัวเอง หลังจากดื่มชานม ลองสังเกตดูว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ง่วงนอนทันทีหลังดื่ม ใจสั่นหรือปวดหัว หิวเร็ว สมองเบลอ คิดงานไม่ออก รู้สึกอยากของหวานอีกเรื่อยๆ ถ้ามีแสดงว่าร่างกายของคุณกำลังตอบสนองต่อระดับน้ำตาลที่สูงเกินไป และนั่นเป็นสัญญาณว่าควรลดหรือเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มลง แล้วถ้าอยากดื่มชานมแต่ไม่อยากเสี่ยงกับน้ำตาลล่ะ วิธีหนึ่งที่น่าสนใจคือการทำชานมเองที่บ้าน เพราะเราจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ใช้ชาจริงไม่ใส่น้ำตาล ใช้นมสดหรือนมอัลมอนด์ไม่หวานแทนครีม ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ใส่เจลลี่หรือเม็ดแมงลักแทนไข่มุก และบางทีอาจดื่มในปริมาณน้อย บางคนอาจคิดว่ามันไม่อร่อยเหมือนชานมร้านดัง แต่เมื่อดื่มจนชิน รสชาติแบบธรรมชาตินี่แหละจะทำให้ร่างกายรู้สึกสบาย ไม่มีอาการพุ่งตกของน้ำตาล และทำให้สุขภาพระยะยาวดีขึ้นอย่างชัดเจน สุดท้ายนี้มีนาไม่ได้จะบอกว่าชานมคือศัตรู แต่มีนาอยากชวนให้ทุกคนรู้ว่า ของหวานที่ดูใสๆ ใจดี ก็อาจแฝงอันตรายที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่แค่เพราะมันหวาน แต่เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงกับระบบน้ำตาลในร่างกาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับสุขภาพทุกส่วน ดังนั้นจะดื่มหรือไม่ดื่มไม่ใช่เรื่องผิด แต่การดื่มอย่างมีสติและรู้เท่าทัน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คำถามปิดท้ายวันนี้ คุณยังอยากดื่มชานมทุกวันอยู่ไหม หรือคุณอยากเป็นคนที่มีสุขภาพดีในระยะยาวมากกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ